สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแกะ macbook air M1 นะครับตัวนี้ ซึ่งเราก็แกะตรงนี้ไปเรียบร้อยเพราะว่าดูว่าจะมีแบบเคอรี่อะไรแกะอะไรหรือเปล่าแบบบริษัทขนส่งแกะหรือเปล่า ใช่ แต่เราก็ดูว่ามันเป็นสินค้าด้านในเป็นยังไงเนาะแล้วก็เราก็ดูว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่าอืม macbook Air
ว้า
เราซื้อเป็นสี Space Gray นะครับอ๋อก่อนอื่นเลยก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่องไปกับทัน <coughs> ไปกับทันนะครับ อันนี้ก็จะมารีวิว macbook air M1 อย่างที่บอกนั่นแหละ ก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการ unbox เลย ใช่ ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการ unbox ทำไงอะเดี๋ยวให้ดูก่อนเลย อันนี้ก็เป็นของสี Space Gray นะครับ ตัวนี้ไม่รู้ อ่า ใช่ อ๋อ นี่ไง เราจะเริ่มจากการแกะตรงนี้ก่อน เอากล่องมาตั้ง คือเพิ่งกลับมาด้วย
ว้า
ไหนได้มาดูเลยนี่เราพาน้องมาด้วย
เนี่ย
น้องมาช่วยแกะใช่ไหม
ใช่
น้องมาช่วยแกะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าน้องน้องเชิญนั่งก่อนครับ น้องเชิญนั่งก่อนครับ นะครับ น้องนั่งข้างๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แกะให้ดูนะครับ และเราก็แกะถุงมันก่อน ใช่ นี่ ตัวนี้เป็นรุ่น สิบสาม นิ้วนะครับ
ว้า
โอ้
ว้า
สิบสาม นิ้ว เพิ่งสั่งมาเลย สั่งมาเมื่อวานได้วันนี้เลยอ่ะ เร็วมากใช่ไหม เร็วมากใช่ไหม ใช่ครับ ใช่ครับนะ
ใช่ครับโอ้ย
อืม นี่นะครับ ตัวสีนี้เป็นสี Space Gray
โอ้
เต้ยไปนั่งข้างๆเลยครับ
อืม
อย่าบังกล้อง อย่าบังกล้อง
อืม
ปึ๊บ นี่
ว้า
อยู่เงียบเงียบ
ขอให้ ขอให้ทานเด็กหน่อย
ผมไม่ทันบางอ่ะ มันเป็นมันแบบมันเป็นแบบบาง แล้วเราก็จะแกะตรงนี้เลย ก็ปกติก็ไม่เคยใช้เกี่ยวกับไม่เคยใช้ไม่เคยใช้ระบบ Mac เลย
ไม่
ใช้แต่ อ่า ใช้แต่ Windows นะครับเตอร์ไปนั่งเตอร์ไปนั่งก่อนไป ใช้แต่ Windows ก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับ Mac นี่ ให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นสะท้อนไฟ ก็ในกล่องก็แถมอะไรบ้างเนี่ย เออ แถมอะแดปเตอร์ สามสิบ วัตต์หรือเปล่า ใช่ อะแดปเตอร์ สามสิบ วัตต์ แล้วก็ สายชาร์จยาว สอง เมตรนะครับ ไปนั่งนิ่งๆ ไปนั่งนิ่งๆ เดี๋ยวพี่ท่านให้ดู แล้วก็คู่มือต่างๆนะครับ คู่มือเนี่ย เป็นโลโก้ Apple อะไรเงี้ย ใช่ เออ มีประกันหนึ่งปี หนึ่งปีนะครับของ Apple Apple Care เรายังไม่ได้ซื้อ Apple Apple Care Plus นะครับ ใช่ ก็ ซองนี้ ก็ไม่ได้มีอะไร ใช่ ไม่ได้มีอะไรเลย ต่อไปเราก็จะไปให้ดู macbook ชัดๆ ที่โต๊ะมุมที่มันดีๆหน่อยนะครับ
เว้ย อืม เอ้าในหน้ามันอ่ะ
เบาๆ
ในหน้ามัน
นี่ก็จะเป็นให้เลือกภาษานะครับ เราก็จะเลือกเป็นภาษาอะไรเนี่ย เอ่อ
To use English as the main language,
เป็นภาษาไทย แล้วกัน
press the return key.
ใช่ เป็นภาษาไทย เออเนี่ย เราต้องใช้อะไรนะเขาเรียกอะไรสักอย่าง อะไรแพดแพด ทำไมกดไม่ได้ ก็กดแรงแล้วนะ
ในการใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลักให้กดปุ่ม Return
ใช่ เอาเป็นภาษานี้แหละ โอเค แล้วก็ไปต่อ คือ คือเนื้อ เนื้อตรงนี้คือดีมาก trackpad เหรอ เออ trackpad รู้สึกว่าเขาเรียก trackpad นะ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็น Magic Keyboard ตัวนี้เราซื้อเป็นของ เอ็ม วัน เนาะ ใช้เป็นของประเทศไทย
ไปก่อนนะ
ไปไหน ประเทศไทย
macOS ประกอบด้วยโปรแกรมอ่านหน้าจอแบบในตัวที่เรียกว่า
ไปก่อนนะ
โอ้ย
VoiceOver หากคุณรู้วิธีใช้ VoiceOver ให้กด Command
ไม่เอา
โอเค ยังต้องมาตั้งค่า Siri ใน Mac อีก หวัดดี Siri เปิดโฟลเดอร์เอกสาร หวัดดี Siri แสดงรายการละดาวน์โหลดของฉัน ที่มันมีไอ้ลายนิ้วมืออะ เออแล้วก็สแกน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 ไป รู้สึกปลอดภัยดี ไม่ได้ให้มีใครมาเล่น เออ ก็ดำเนินการต่อ ไอ้เวลาเวลาเล่นตรงเนี้ย เราต้องกดลงไปเลยนะ ใช้แรง ใช่ ใช้แรง ด้วยความที่ว่าเราใช้มาประมาณ สองถึงสาม วันแล้ว วันแรกตอนที่ของมาถึงอ่ะ เราใช้ไม่เป็นเลย เราก็ต้องใช้เวลาศึกษาศึกษาเกี่ยวกับการใช้งานพวก คีย์ลัดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเล่นเริ่มเล่นได้บ้างแล้วครับ ตอนนี้ก็ใช้งานใช้งานได้ง่ายแล้วก็รู้สึกว่าสะดวกกว่า Windows อะไรอย่างนี้เลยครับ แล้ว เดี๋ยวอีกประมาณลองใช้อีกสักประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กด Subscribe ก็ติดตามนั่นแหละก็ จะได้ดูว่าคลิปต่อไปเราจะอัปเดตว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ไปแล้วบ๊ายบาย